ไปต่อแล้วโอเคกลับบ้าน ผมขอเรียนกับพ่อแม่พี่น้องว่า ทุกการเลือกตั้งต่อไปนี้จะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะขนาดเราชนะมา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง เขายังกล้าที่จะขัดเจตจำนงของพี่น้องประชาชน ตอนนี้ประเทศไทยอาจจะไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยต่อไป แต่เป็นเผด็จการที่อนุญาตให้มีการเลือกตั้ง ถ้าจะเป็นเผด็จการที่ให้มีการเลือกตั้งยิ่งต้องออกไปเลือกตั้งใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปพี่น้องเห็นความสำคัญของการเลือกตั้ง คราวที่แล้วพี่น้องชาวระยองพี่น้องชาวเขาชะเมาชาวอำเภอแกลงไม่ได้ทำให้ผิดหวัง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องประชาชนออกไปกันเลือกตั้งให้หมด คราวนี้พี่น้องทั้งประเทศไทยเขาบอกมาว่าอิจฉาคนระยองเป็นอย่างยิ่งเพราะตอนนี้อยากเลือกตั้งซ่อมกันทั้งประเทศแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวระยองอย่าทำให้เพื่อนๆเขาอิจฉาแล้วผิดหวัง สิบกันยายนนี้ยิ่งต้องออกไปเลือกตั้งและเลือกพรรคก้าวไกลให้ถล่มทลายกว่าเดิมพี่น้องทำได้ไหมครับ ต่อมาเขาก็บอกว่าเลือกทำไมพรรคก้าวไกล อาจจะไปเป็นฝ่ายค้านก็ได้ อาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ได้ พี่น้องบอกต่อไปอย่างนี้ครับว่าไอ้รัฐบาลแห่งชาติที่เขาพยายามจะจัดตั้งกันอยู่ตอนนี้ กับฝ่ายค้านของประชาชนผมบอกไว้เลยฝ่ายค้านของประชาชนทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้มากกว่ารัฐบาลแห่งชาติจอมปลอมนี้แน่นอน